สวัสดีฮะ วันนี้อยู่กับผมในรายการ วิถียาจกกับผม TWKP โอเค เริ่มมาคนอาจจะสงสัยว่าทำไมมันใช่ผัดกะเพราอันนี้ไม่ขาดอะไรไปครับ พูดถึงผัดกะเพรา ขาดอะไรเอ่ยขาดอะไรเอ่ย ไข่ครับ ไข่ดาว ไข่เจียว แล้วแต่คุณเลย วันนี้ผมจะมา ทำเมนูไข่ดาว ที่ใครๆก็ทำเป็น แต่ทำไมผมทายโอเค ผมจะ เดี๋ยวผมทำให้ดูเลยแล้วกัน กิว ขั้นแรกฮะ ขั้นแรกเลย เปิดหน้าต่างก่อน มือตื้อๆ สองครับ เปิดแก๊สนะ วางไข่ก่อน เดี๋ยวแตก โอเค แก๊สได้ว่าไฟอย่างแรงนะ ไฟอย่างแรงนะ อ๋อ เวรกรรมกูอุตส่าห์บอกไฟแรง แก๊สหมดเลย บ้านะ หมดได้ไงยังไม่ทำมาทำอะไรเลย เปิดมาอีกทีฮะ อาจจะเปิดน้อยไปเปล่า โอ้โห หมดก็เฮี้ยละ แรงชิบหาย <laughs> ใช้ไฟปานกลางก็พอแล้ว นี่ถือว่าแรงอยู่นะ ประมาณนี้ครับ โอเค รอให้น้ำมันเดือด ขั้นต่อมาตอกไข่ลงไปแล้ว <coughs> ผมต้องหยุดนะ ผมใช้ มือเดียวไม่ได้ โอเค ต่อหยุดก่อน ครับตัดกันมา นี่ผมใส่ไข่ลงไปแล้ว ทอด โอเค เป็นน้ำมันด้วย โอเค เอาไป ผมจะหาไอ้นี่อยู่ไหนวะ เกลือฮะ เกลือใส่ลงไปนิดนึง เฮ้ย เดี๋ยวมัวแต่เปิด ไม่อีก โอเค เกลือนิดเดียวฮะ นิดเดียวเท่านั้น เดี๋ยวจะดับบารมี <coughs> นี่ของพอทีเด็ด พริกไทย เหยาะไปเลย ชอบ โอเค จะเป็นคนเราจะพลิกใช่ไหม ไม่อะผมไม่พลิก ผมเอาขึ้นเลย แป๊บนึงเลย โอเค ไม่ติดกระทะด้วย เยี่ยม ตัวเพอร์เฟกต์ ของเรา มันจะวางตรงไหนเลยเนี่ย วางนี่ก่อนแล้วกัน <laughs> วางตรงที่ปิดแก๊สด้วย เนี่ย โอ้โห ไข่ ไข่ โอ้โห ไข่เยิ้มก่อน เฮ้ย เยิ้มได้ไงวะ ไม่สวยเลย ตอนแรกจะสวยแล้ว เป็นกรรม อือหือ ไข่ดาวพริกไทย ผัดกะเพรา นี่กูด วันนี้ ลากันเพียงนี้ สวัสดีครับ กุ๊กกู้